إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก่อนอื่นกระผมต้องขอวะซียัตขอสั่งเสียตัวกระผมและพี่น้อง ให้มีความตักวา ให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะการ ตักวาการยำเกรงต่ออัลลอฮ์นั้นเป็นเสบียงที่ดีที่สุด ที่เรานำไปใช้ในวันโลกหน้า พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อัซซุมัรอายะห์ที่53ว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลยาอิบาดียัลลซีนะอัสรฟูอะลาอันฟุซิฮิมลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์อินนัลลอฮะยัฆฟิรุซซุนูบะญะมีอะอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม ซึ่งมีความว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ว่าปวงบ่าวของข้าเอ๋ย บรรดาผู้ละเมิดต่อตัวของพวกท่านเอง พวกท่านอย่าได้ หมดหวังในพระเมตตาของอัลลอฮ์แท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงอภัย ความผิดบาป ทั้งหลายทั้งมวลแท้จริงพระองค์อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยยิ่งเป็นผู้ทรงเมตตายิ่ง อัลลอฮ์ตะอาลาได้ ใช้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูด กับมนุษย์ บอกให้รู้ นะครับ บอกให้รู้ในหมู่มนุษย์ที่เป็นคนเคยทำความผิดมา แล้วอยากจะเป็นคนดี มุมหนึ่งของคนจะเกิดความรู้สึกว่าอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้เราหรือเราทำบาปมามากมาย เราเป็นคนที่ทำบาปมาชีวิตเรามีแต่บาป และจะเกิดความรู้สึกว่าเราจะเป็นคนดีนี่อัลลอฮ์คงไม่รับเราหรอก ความรู้สึกนี้ จะเกิดขึ้น ได้กับคนบางคน ซึ่งก็เป็นคนจำนวนหนึ่งที่ไม่น้อยเหมือนกันที่มีความรู้สึกอย่างนี้ นะครับ อัลลอฮ์ก็เลยให้ประกาศให้รู้ว่า อัลลอฮ์บอกให้รู้ก่อนลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์ อย่าได้ สิ้นหวัง จากความเมตตาของอัลลอฮ์ อินนัลลอฮะยักฟิรุซุนูบะญะมีอาแท้จริงอัลลอฮ์นั้น อภัยโทษในความผิดบาปทั้งหมดอัลลอฮ์ลบล้างความผิดให้หมดเลยไม่ให้เหลือ เพราะว่าอัลลอฮ์นั้นอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมพระองค์เป็นผู้ทรงเมตตายิ่งเป็นผู้ทรง พระองค์เป็นผู้ทรงอภัยโทษยิ่งเป็นผู้ทรงเมตตายิ่ง นะครับ สาเหตุที่พระองค์อัลลอฮ์ตะอาลาประทาน อายะห์นี้ลงมานั้น นะครับ ก็มีรายงานว่า พวกชาว ที่ทำชีริกที่ทำความผิด คนที่ทำชีริกต่ออัลลอฮ์เนี่ยเป็นความผิดที่ยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์ไม่อภัยโทษไง คนทำชีริกเป็นบาปที่อัลลอฮ์จะต้องลงโทษด้วยการ ให้ตกนรก โทษแห่งการเผาไหม้ในไฟนรกมันเป็นบาปใหญ่ พวกนี้บอกว่าทำไมอัลลอฮ์จึงเรียกให้เราอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ทั้งที่เราเคยทำชิริก เราเคยตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ เราเคยทำซีนา เราเคยฆ่าคน ที่อัลลอฮ์สั่งห้ามไม่ให้ทำไม่ให้ฆ่า แล้วอัลลอฮ์ก็ได้คาดโทษเอาไว้กับผู้กระทำดังกล่าวนั้นว่าจะต้องลงโทษด้วยไฟนรก แล้วก็การศรัทธาของเราเราจะศรัทธาต่ออัลลอฮ์มันจะเกิดประโยชน์อะไร มันจะเกิดประโยชน์อะไรกับการศรัทธาของเราเราเป็นคนที่มีความผิดมามากมาย ทำความชั่วมาตลอดชีวิต อัลลอฮ์ก็เลยประทาน อายะห์นี้ลงมา กุลยาอิบาดียัลลซีนะอัสรฟูอะลาอันฟุซิฮิมจงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ว่าโอ้ปวงบ่าวของข้าทั้งหลายเอ๋ย ปวงบ่าวของข้าผู้ที่ได้ละเมิดผู้ที่ได้ทำความผิดต่อตนเอง ลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์ พวกท่านทั้งหลายนั้นอย่าได้สิ้นหวังจากความเมตตาของอัลลอฮ์ นะครับความเมตตาของอัลลอฮ์นี่กว้างขวาง การแผ่เมตตาของพระองค์นั้นกว้างขวางยิ่งนัก นะครับและพระองค์ย้ำว่าอินนัลลอฮะยักฟิรุซซุนูบะญะมีอาแท้จริงอัลลอฮ์นั้นอภัยโทษกับความผิดบาปทั้งหมด ไม่ว่าจะผิดเรื่องอะไร คนเคยทำผิดเรื่องอะไรที่ผ่านมา เคยทำชิริกใช่ไหม เลิกแล้วมาศรัทธาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ยกให้ เคยทำซีนาใช่ไหม อัลลอฮ์ก็ยกให้เคยกินเหล้าใช่ไหม เคย ประกอบอาชีพที่ฮารอมใช่ไหม เคยทำซีนาใช่ไหม เที่ยวผู้หญิงใช่ไหม เคยกินตั้งวงกินน้ำท่อม เคยเล่นไพ่ เล่นการพนัน ครบสูตรของความชั่ว ไม่เคยละหมาด ครบสูตรของการเป็นคนชั่ว และอยู่มาวันหนึ่งจะเป็นคนดีเนี่ยบางทีคิดหนักคิดว่าอัลลอฮ์ไม่รับ คิดว่าตัวเองเนี่ยชัยฏอนมันก็จะมายุแย่ให้ว่าคนแบบนี้อย่ามาเป็นคนดีเลยต้องไปเป็นคนเลวเป็นคนดีไม่ได้อัลลอฮ์ไม่ให้อภัยโทษหรอกนี่ชัยฏอนจะมากระซิบ แต่อัลลอฮ์ประกาศ ให้ได้ยิน กันทั่วหน้า เป็นคำประกาศจากอัลลอฮ์ว่าอินนัลลอฮะยักฟิรุซซุนูบะญะมีอา แท้จริงแล้วอัลลอฮ์นั้นอภัยโทษให้กับความผิดบาปทั้งหมด และก็มาอธิบายให้รู้ว่าอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรรอฮีมแท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงกอฟูร กอฟูรนี่ก็คือ เป็นผู้ที่ ลบล้างความผิดอภัยโทษ นะและเป็นผู้ทรงเมตตาอัรรอฮีมเป็นผู้ทรงเมตตา คนที่ทำความผิด บางทีชัยฏอนกระซิบจนกระทั่งว่าคิดว่าตัวเองนั้นเป็นคนตกศาสนาแล้ว เป็นคนที่อัลลอฮ์ไม่อภัยโทษให้แล้วเป็นมุนาฟิกแล้วคนหน้าไหว้หลังหลอกแล้ว อย่าเป็นเลยคนดี ตัวเองก็กลุ้มใจ ตัวเองกลุ้มใจคิดไม่ตก วันนี้ให้เข้าใจ วันนี้เราเข้าใจว่าอัลลอฮ์ทรงรับท่านมาเป็นบ่าวของพระองค์ อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงปลดเปลื้องความผิดให้กับท่านอย่างแน่นอน เพราะว่าพระองค์นั้น อินนะฮูกานะตะวาบา นะครับคนที่ ตอบัตตัวอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงรับการเตาบะห์รับการกลับเนื้อกลับตัว คนที่อัลลอฮ์ไม่รับก็คือตอนชีวิตมาถึงคอหอย จะตายอยู่แล้ว ชีวิตกำลังจะออกจากร่างแล้วก็บอกว่าฉันจะเป็นคนดีชั่วโมงนั้น อัลลอฮ์ไม่ให้ หรือว่าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก วันนั้นขอกลับตัวเป็นคนดีอัลลอฮ์ไม่ให้ แต่ท่านวันนี้ ทุกคน ชั่วโมงนี้อัลลอฮ์รับการกลับเนื้อกลับตัวของท่านทุกคน อัลลอฮ์พร้อมให้ท่านเป็นคนดีทุกคน พระองค์ประกาศว่าอินนัลลอฮะยักฟิรุซซุนูบะญะมีอาท่านตั้งใจจริงเลยวันนี้ ท่านตั้งใจจริง ตั้งแต่วันนี้อย่ารอพรุ่งนี้ตั้งใจจริงตั้งแต่วันนี้ว่า อัลลอฮ์พร้อมที่จะรับเราแล้วเรากลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีวันนี้เลย เราละหมาดให้ครบ5เวลาวันนี้เลยเราเลิกพฤติกรรมที่ทำชิริกต่ออัลลอฮ์วันนี้เราเลิกเล่นไพ่วันนี้เลิก กินยาบ้าเลิกกิน เหล้าเลิกเสพกัญชาเสพยาเสพติดวันนี้เราเลิกเลย เลิกเล่นไพ่เลยวันนี้ เลิกซื้อเบอร์ เลิกซื้อหวยออนไลน์ เลิกซื้อเบอร์ที่เขามาเดินขายอยู่ตามสวนยางตามคันนา เช้าๆคนตัดยางคนขายเบอร์ก็มาเดินขายเลิกวันนี้ นะครับขายหวยมาเดินขายตาม ที่ทำงานที่ขายน้ำยาง ที่ตัดยาง เป็นสิ่งที่เป็นบาปเป็นบาปใหญ่ เลิกวันนี้ อัลลอฮ์พร้อม อัลลอฮ์พร้อมเสมออินนะฮูกานะตะวาบาที่จะอภัยโทษให้กับทุกคน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย นะครับ อยู่ที่เรา นะครับ อยู่ที่เราที่จะเลือก เป็นคนดีหรือเป็นคนชั่ว อัลลอฮ์ให้เราเลือก อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงกำหนดกอฎอกอดัรเป็นอยู่ที่อัลลอฮ์จริง แต่อัลลอฮ์ให้เราเลือก ท่านก็รู้ ว่าท่านจะเลือกอะไร ท่านต้องคิดดีกับอัลลอฮ์ในบางหะดีษเนี่ยหะดีษกุดซีท่านนบีได้บอกว่าอัลลอฮ์บอกว่าอานะอินดะซันนิอับดีบี ข้าจะอยู่กับบ่าวของข้าที่คิดต่อข้า ท่านคิดอะไรกับอัลลอฮ์ ถ้าท่านจะให้อัลลอฮ์อภัยโทษท่านคิดว่าอัลลอฮ์ให้อภัยโทษกับท่าน พระองค์อัลลอฮ์รับดุอาของท่านคิดดีหมดเลยอย่าคิดว่าเราคงไม่ได้รับเราคงเป็นคนชั่วเราคงเป็นคนดีไม่ได้อย่าคิดทางร้าย อย่าคิดทางลบ เพราะอัลลอฮ์นั้นจะให้อิสระ กับความคิดเราและพระองค์ก็จะอยู่กับความคิดเรา วันนี้คิดดีนะครับและขอให้ทุกคนนั้นนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ได้กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีเป็นคนละหมาดครบ5เวลา เป็นคนเลิกความชั่วทั้งหลาย และชีวิตของท่าน จะได้รับความสำเร็จครอบครัวของท่านจะได้รับความสำเร็จ ลูกๆของท่านที่ออกนอกลู่นอกทาง จะกลับมีความสุขอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์อีกครั้งหนึ่ง ถ้าท่านกล้าที่จะเลิกความชั่ว ท่านกล้าที่จะยืนหยัดในหลักการของศาสนาของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลิซัม ฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันฏอยยิบะมุบาเราะกันฟีฮ กะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎอ วะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ อัยยูฮัลมุอ์มินูน อูซีกุมวะอียายะบิตักวัลลอฮ์วะฏออะติฮิ ละอัลละกุมตุรฮะมูน لقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي